สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ Futsal Addict หนึ่งสัปดาห์ครับกับเรื่องราวของการลูกหนังโตเล็กไทยนะครับ สัปดาห์ของการเบรก ในฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับที่หยุดกันไปครับวันนี้เราก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับแม้ว่าลีกจะไม่มีการแข่งขันแต่ทีมชาติก็ขยับมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะมีการตัดตัวแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาติดหลายคนครับนอกจากนี้ยังมีข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่เอามาฝากกันนะครับปิดท้ายด้วยไฮไลท์เกมอุ่นเครื่องนะครับของทีมฟุตซอลไทยครับ สี่เกมด้วยกันนะครับพบกับทีมราชนาวีพบกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับทางด้านของสมุทรสาครและก็ปิดท้ายด้วยเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าช่วงแรกนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไป ทำความรู้จักนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการฟุตซอลไทยครับแล้วก็ปีนี้เขาโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ แม้ว่าทีมต้นสังกัดอย่างนนทบุรีต้นหลังสรรจะอยู่ในโซนท้ายตารางแต่ว่าก็ยังมีผลงานที่โดดเด่นครับ เขาคือทางด้านของธนพล มณีเพชรนะครับ ริมเส้นดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับที่ ติดชุดนี้เป็นครั้งแรกเลยครับโดยก่อนหน้าครับ รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในวงการฟุตซอลไทยไม่ว่าจะเป็นภูดิตโตสงเคราะห์หรือว่ากิรติจงสถิตเสถียรนะครับก็มาจากรั้วของนนทบุรีทั้งสิ้นครับธนพลเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็เป็นหนึ่งในเลือดเนื้อเชื้อไขของทีมฟุตซอลนนทบุรีนะครับด้วยการที่เป็นเด็กปั้นตั้งแต่เยาวชนอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นปีนี้ครับผลงานเกินตัวแล้วก็ มีฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องจนถูกเรียกขึ้นไปติดทีมชาติไทยนะครับ ภายใต้การคุมทัพของวิกเตอร์เฮอร์แมน ไปพูดคุยกับเขากันครับว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็เส้นทางในการเล่นฟุตซอลมีอะไรกันบ้างครับ
ก็ เล่นแมตช์แรกก็ เล่นไม่เป็นเลย <laughs> กดดันพี่มันเก่งครับ พอได้โอกาสเรื่อยๆก็ ปรับตัวได้อะ ที่ปีแล้วรู้สึกไม่ค่อยได้สัมผัสกับพี่แอนเยอะครับเพราะว่าจะเป็นโดยจะเป็นพี่นัทครับ พี่แอนเขาเป็นเขาต้องไปเดินงานเยอะเรื่องเดินเรื่องเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา ได้ระบบอะไรมาหลายระบบอยู่นะครับแล้วก็ การเล่นเนี่ยแหละครับขยันนะครับกับการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ครับพอใจครับพอใจกับผมซ้อม
ตรงจุดไหนตรงจุดไหนที่เรารู้สึกว่า
ก็ได้ลงเล่นบ่อยครับไม่ใช่แล้วตอนแรกตอนแรกก็ท้อเหมือนกันนะครับ ท้อท้อเลยครับแล้วมันเหมือนแบกภาระด้วยครับ หลายๆคนต้นก็บอกว่าไม่ต้องท้อให้เล่นไป เต็มที่ของเราพอครับ มีไม่อยากเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องสู้อ่ะ หลายๆปัจจัย ตัวที่เสริมเข้ามาด้วยเหรอครับ เลขสองเนี่ยมันมีประสบการณ์เนี่ยครับ แล้วก็ช่วยได้เยอะเลยครับตกใจเหมือนกัน <laughs> ตกใจไปออกออกทีเดียวเลยอ่ะพร้อมกันหมดเลยพี่ใจไม่ทันนะทันพี่ก้องกับพี่ไก่อะก็ไม่ได้คิดเลยพี่ก็คิดว่าอยู่ต่อแน่นอนนะครับไม่ได้ไปไหนแน่นอน ก็มารู้ข่าวอีกทีพี่ก้องพี่ไก่ก็ไปแล้วครับตอนพี่แอนเรียกซ้อม ถามว่าเคว้งไหมมันไม่เคว้งนะเพราะผมเพิ่งเล่นด้วยแหละครับเพราะคือยังไม่ได้คิดปัจจัยเนี่ยครับ คืออยากหาประสบการณ์มากกว่าครับปีนี้เล็กแรก เป็นแบบสมุทรสาครนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็มันสนุกดีสู้ได้สนุกดีครับแบบ คือพอพัดกันนำพัดกันตามไม่ประทับใจ โคราชครับ
ทำไมครับ
โอ้โหยับเลย แต่เล่นไม่ได้ดั่งใจเลยครับโดยมากก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้วครับมันรู้กันอยู่แล้วพี่ต้นอยู่กันมานานนะครับ เขาก็ให้กำลังใจตลอด
กระตุ้นยังไงเขากระตุ้นเรายังไง
ก็คือไม่ให้ท้อครับพยายาม พาไปกินข้าวกินอะไรก็คุยกันตลอดครับ ก็คือจะช่วยให้ เต็มที่ครับไม่ให้ตกชั้นนะฮะจะเล่นต่อปีหน้าครับ ครับมีก็มีนะครับพี่
แล้วเราไม่ไปอ่ะ
หลายๆทีม <laughs> อยู่กับพี่ต้นดีกว่าพี่
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ดูแลผมมาตลอดนะครับ กับอาจารย์อีกคนหนึ่งครับอาจารย์ต้อม อยู่กับเขามาตลอด นี่แหละครับติดทีมชาตินี่แหละพี่ ก็ไม่คิดว่าจะติดเหมือนกันตอนแรก แต่มามีชื่อเฉยเลย มองไกลก็อยากจะช่วย ประเทศทีมชาติให้ได้เยอะที่สุดอะพี่ ตอนแรกงงครับ งงเลย ไม่คิดว่าจะมีเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งตัวเล็กแรกทำผลงานไม่ได้เลยไม่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยครับ เพิ่งจะมีเล็กสองเนี่ยนะครับที่จะเริ่มค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เกมที่ประทับใจก็คือแมตช์ ที่เจอกับ ภูเก็ตครับที่เสมอหกหกก็คือโดนนำไปเท่าไหร่เหลือหกสี่ครับ แล้วก็กลับมาได้ครับกลับมาตอนแรกห้าสองแล้วก็กลับมาได้คือสู้ครับ สุด เกมนั้นวิกเตอร์ก็ไปนั่งดู น่าจะเป็นเกมนั้นแหละพี่ สอนก็คือให้ผมกล้าเล่นนะครับ แค่นั้นเราไม่ได้สอนอะไรอย่างเช่นระบบอะไรพวกนี้ครับ เรียนรู้ก็มีประสบการณ์ การเล่นเนี่ยแหละครับเขาก็คอยสอนคอยอะไรครับที่ปรึกษาที่ดีที่สุดแล้วครับ
คุยกับใคร
จะไม่คุยกับพวกพี่ต้าพี่แป๊ะ พี่ตาอะไรพวกนี้ครับ พี่อั้นไม่ได้สอนเราจะไม่จะคุยตลกเดียวพี่พี่แป๊ะ ออกแนวตลกอย่างเดียวครับ ว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วจะจะเป็นมืออาชีพครับ ถ้าพี่ต้นยังอยู่นะครับ แกค่อนข้างมืออาชีพ ก็ อยากเป็นนักนักฟุตบอลที่ดีที่สุดคนหนึ่งในเมืองไทยครับ ก็อยากเป็นนะ ไม่เคยคิดเลยพี่ <laughs> คิดว่าอยากไปแหละแต่ไม่รู้จะไปประเทศไหนเหมือนกันนะ
ให้เลือกญี่ปุ่นสเปน อิตาลี
ญี่ปุ่นครับ
ทำไมอ่ะ
ใกล้บ้านดี
ใกล้บ้านดี
ก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆแบบนี้ครับเป็นกำลังใจครับ ก็ตั้งแต่เลขสองมากองเชียร์เยอะๆรู้สึกกองเชียร์เยอะมากมันมันมีแรงสู้ครับแรงฮึด บางทีหมดแล้วหันไปเห็นกองเชียร์ก็สู้ครับ
นั่นเป็นธนพล มณีเพชรนะครับกับ การติดทีมชาติครั้งแรกรวมไปถึง อนาคตฟุตซอลที่ยังอีกไกลเลยครับต้องดูว่าเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ ทีมตัวเองขึ้นไปนะครับจนเป็นตัวหลักของทีมชาติได้หรือไม่เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงที่สองนะครับมาติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยครับ ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของขุนพลฉลามโตเล็กชลบุรีบลูเวฟที่มีโปรแกรมจะลงสนามในการแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบห้า ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคม ล่าสุดทัพขุนพลฉลามโตเล็กที่เดินทางจากประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมก่อนจะถึงที่พักก่อนจะพักที่มหานครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งคืนและจากนั้นบินต่อเครื่องด้วยเที่ยวบิน อี เค เก้าเจ็ดหนึ่ง มาถึงสนามบินเมืองเตหะรานประเทศอิหร่านและเดินทางต่อด้วยรถบัสอีก หก ชั่วโมงเพื่อถึงเมืองอิสฟาฮานประเทศอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งช้ากว่าเมืองไทยประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง ลักพลสายนางงามกุนซือใหญ่ได้กล่าวถึงการเดินทางในครั้งนี้ว่าการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียเป็นทัวร์นาเมนต์ที่นักเตะทุกคนรอคอยกันอยู่แล้วเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่จะได้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพว่าชลบุรีบลูเวฟจะยังคงรักษาความเป็นทีมแนวหน้าของเอเชียเอาไว้ได้หรือไม่ดังนั้นการแข่งขันในปี สองพันสิบห้า นี้จึงมีความสำคัญและมีความหมายกับนักเตะทุกคนเป็นอย่างมากซึ่งก็หวังจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นปีที่สามติดต่อกันแต่ทว่าคงจะมองการแข่งขันไปแบบนัดต่อนัดตั้งแต่รอบแรกและจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้อย่างเด็ดขาดขณะที่ความพร้อมของนักเตะถือว่าสมบูรณ์เกือบจะครบทั้ง สิบหก คนซึ่งนักเตะที่เดินทางมาทุกคนมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์เป็นที่น่าพอใจ จะมีเพียงแค่สมวุฒิเถื่อนกลางกฤษดาวงแก้วและซาปาเท่านั้นที่ยังคงต้องรอทดสอบความฟิตสองวันสุดท้ายว่าจะพร้อมสำหรับเกมแรกกับสโมสรนาฟอาวาซาจากอิรักหรือไม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์พายุฝนกระหน่ำอย่างหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ยิมเนเซียมเทศบาลนนทบุรีซึ่งเป็นสนามซ้อมของนักเตะในจังหวัดนนทบุรีชุดกีฬาเยาวชนแห่งชาติและชุดกีฬาแห่งชาติได้รับความเสียหาย จนไม่สามารถใช้งานได้อีกอีกทั้งตัวอาคารก็มีความทรุดโทรมลงไปมากกว่าเดิมล่าสุดปฐวีกรรื่นเสืออดีตกุนซือทีมฟุตซอลนนทบุรีได้ออกมาเสนอแนวคิดที่จะจัดตั้งโครงการพึ่งคืนรังเพื่อระดมทุนในการซ่อมแซมยิมเนเซียมจังหวัดนนทบุรีให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งโดยปฐวีกรรื่นเสือให้โค้ชทีมเยาวชนนนทบุรีได้ขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนซ่อมหลังคาสนามยิมเนเซียมจังหวัดนนทบุรีสถานที่ฝึกซ้อมของนักเตะเยาวชนฟุตซอลนนทบุรีหลังจากที่หลังคายังไม่รับการซ่อมแซมมานานแรมปีและถ้าหากโดนฝนถล่มน้ำจะรั่วลงใส่พื้นสนามทันทีซึ่งจะทำให้เป็นอันตรายต่อนักกีฬาโดยจะเตรียมการจัดงานพึ่งคืนรังเป็นงานรวมตัวของเหล่าบรรดานักเตะ ทั้งชุดเก่าและชุดปัจจุบันของสโมสรนนทบุรีเพื่อระดมหาทุนซ่อมแซมในวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่โค้ชแอร์ปฐวีกรรื่นเสือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ห้า หก เจ็ด หก หก ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนัดตกค้างสองคู่ระหว่างการท่าเรือเวไทยที่จะพบกับศรีปทุมศรีสะเกษและราชนาวีพบกับแบงคอก พี ที เอส ที่เลื่อนมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดคู่ระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทยกับศรีปทุมศรีสะเกษจะทำการแข่งขันในวันที่สองสิงหาคมนี้โดยฝ่ายจัดการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกได้เปิดเผยว่าการแข่งขันระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทยกับศรีปทุมศรีสะเกษได้ข้อสรุปออกมาแล้วโดยจะแข่งขันในช่วงที่ลีกยังพักอยู่ให้กับโปรแกรมทีมชาติไทยและโปรแกรมของสโมสรซึ่งทั้งสองคู่จะกลับมาแข่งขันในวันที่สองสิงหาคมนี้เพื่อให้ครบตามโปรแกรมทั้งหมดธนอุดมทวีสุขเฮดโค้ชของการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ออกมากล่าวถึงความพร้อมในเกมที่จะพบกับศรีปทุมศรีสะเกษว่าตนเองไม่ได้กังวลอะไรมาก เนื่องจากทีมซ้อมกันอยู่แล้วขาดเพียงแค่นักเตะสี่คนที่ติดทีมชาติไทยแต่การแข่งขันในเกมนี้การท่าเรือก็พร้อมที่จะลงสนามเพื่อคว้าสามคะแนนก่อนที่จะกลับมาจากช่วงเบรกของการแข่งขันในหนึ่งสัปดาห์ขณะที่อีกหนึ่งคู่ระหว่างราชนาวีกับแบงคอก เอฟ ซี ยังไม่ได้มีการระบุวันและเวลาของการแข่งขันแต่อย่างใด นัดตกค้างของไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทยพบกับศรีปทุมศรีสะเกษ จะทำการแข่งขันในวันที่สองสิงหาคมที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตในเวลา สิบแปดนาฬิกา ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาล สองพันสิบห้า ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นเป็นครั้งแรกโดยมีสิบสโมสรจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน และล่าสุดสโมสรพัทยาอารีนาได้แจ้งความจำนงขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปจากวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมแทนเนื่องจากสนามหญ้าทั้งสองสนามของสโมสรพัทยาอารีนายังไม่พร้อมในการใช้จัดการแข่งขันที่ศูนย์กีฬาภาคตะวันออก พื้นสนามยังไม่เสร็จสิ้นขณะที่สนามโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดก็ติดการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ซึ่งจากการประชุมทั้งหมด สิบ สโมสรมีความเห็นร่วมกันคือเลื่อนการแข่งขันออกไปโดยจะใช้สนามเทศบาลปลายบางของสโมสรกรมทางหลวงเป็นสนามแรกในการเปิดฤดูกาลของฟุตซอลไทยแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งอย่างเป็นทางการในวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมส่วนโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดสามารถติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ของฝ่ายจัดการแข่งขัน โปรแกรมการแข่งขันนัดแรก สิบเก้า สิงหาคมที่สนามเทศบาลตำบลปลายบางจังหวัดนนทบุรี สิบนาฬิกาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพบกับห้องเย็นท่าข้าม สิบสองนาฬิกาพัทยาอารีนาพบกับอุทัยธานี สิบสี่นาฬิกามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตพบกับเวียงพิงเชียงใหม่ สิบหกนาฬิกานครราชสีมาแซดสามพบกับวาริกคริสเตียนและปิดท้าย สิบแปดนาฬิกากรมทางหลวงพบกับนครปฐม สำหรับสิบสโมสรที่จะลงทำการแข่งขันในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลดิวิชั่นหนึ่งประกอบไปด้วยพัทยาอารีนาเวียงพิงเชียงใหม่ห้องเย็นท่าข้าม นครปฐมฟุตซอลคลับนครราชสีมาแซดสามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เกษมบัณฑิตกรมทางหลวงวาริกคริสเตียนและอุทัยธานีใช้ระบบการแข่งขันแบบพูลหมุนเวียนเป็นเจ้าบ้านในแต่ละสัปดาห์และจะมีการแข่งขันครบทั้งห้าคู่เริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาไปจนถึงคู่สุดท้ายเวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้ชงเจริญศรีหัสนาผู้เล่นของภูเก็ตยูไนเต็ดที่เวลานี้อยู่ในช่วงของพักการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกได้เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมและรักษาความฟิตกับสโมสรสมุทรสาครก่อนที่จะกลับไปฝึกซ้อมกับทีมต้นสังกัดอีกครั้งในสัปดาห์หน้า โดยผู้ชงลงสนามให้กับทีมสมุทรสาครในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาได้กล่าวว่าตนเองตั้งใจที่จะมารักษาสภาพความฟิตหลังจากที่ภูเก็ตยูไนเต็ดยังพักการฝึกซ้อมไปจนถึงสัปดาห์หน้าซึ่งไม่ได้มีการเตรียมที่จะย้ายทีมมาเล่นกับสมุทรสาครนี้แต่อย่างใด นอกจากนี้ผู้ชงเจริญศรีสนาได้กล่าวต่ออีกว่าต้องขอบคุณสโมสรฟุตซอลสมุทรสาคร ที่ตนเองได้ฝึกซ้อมและได้ลงสนามซึ่งที่นี่ตนเองได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนเก่าที่เคยร่วมทีมนนทบุรีด้วยกันทั้งผู้ดิตโตสงเคราะห์และกิรติจงสถิตเสถียรทำให้เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าโปรแกรมซ้อมของสมุทรสาครเพื่อการกลับไปต้นสังกัดจะได้ไม่ต้องเรียกความฟิตตั้งแต่ต้นใหม่อีกครั้ง ปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกชุดเตรียมลงทำการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบห้า โดยหลังจากที่เรียกนักเตะเข้ามารายงานตัว ยี่สิบสาม คนและเก็บตัวฝึกซ้อมล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาวิกเตอร์เฮอร์แมนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวฮอลแลนด์ได้ทำการตัดตัวนักเตะเหลือเพียง สิบหก รายไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนลงอุ่นเครื่องอีกสองเกมกับทีมชาติอินโดนีเซียและนครราชสีมาวีวันโดยนักเตะของการท่าเรือแห่งประเทศไทยสี่คนไม่สามารถเป็น สิบหก คนสุดท้ายได้ รายชื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทย สิบหก คนสุดท้ายประกอบไปด้วยอัศมิงตาเละและเฉลิมศรีพ่วงศรีสองผู้รักษาประตูแนวรับมีปิยพันธ์รัตนะอัมพลศรีละแก้วสิทธิชัยชมบ้านแพ้วผู้เล่นคนอื่นมีวรุษหวังสมาแอลธนพลมณีเพชรก้องล่าเหล็กก้าสรศักดิ์คุณจังรีดกิติพงษ์สนสุวรรณปิยณัฐนุสยาสิทธิชัยประสงค์ศิลป์พรเทพโสนมิตรผู้กันโด่งดังวรบปาสมสวยนพดลโคกเพิ่มทรัพย์ สำหรับเจ็ดนักเตะที่ถูกตัดออกประกอบไปด้วยสุทธิพรกัจเจริญปัญญาบัวคำอุริศรสนาการคณิสรผู้พันธ์ศักดิ์ชัยหาไมตรีชวัฒน์แจ่มกระจ่างและพรมงคลศรีทรัพย์แสงสำหรับการตัดตัวในครั้งนี้เป็นเพียงแค่การตัดตัวเพื่อนำไปอุ่นเครื่องสองเกมเท่านั้นนักเตะที่ถูกคัดออกไปเจ็ดคนจะไปรวมกับนักเตะจากชลบุรีบลูเวฟ สี่ถึงหก รายที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยอีกครั้งหลังจากที่ฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลลง และเป็นข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามไฮไลท์สี่เกมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงสุดท้ายของ Futsal Addict นะครับช่วงนี้มาดูไฮไลท์ของทีมชาติไทยครับในเกมอุ่นเครื่องสี่นัดนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมแรกบุกไปเยือนราชนาวีครับที่สนามภูติอนันต์ ตัวผู้เล่นของราชนาวีนี่มีสองคนนะครับในทีมชาติไทยอัมพลศรีละแก้วแล้วก็ ปิยณนุษยาครับขณะที่ ราชนาวีเองก็ได้ตัวหลักอย่างเจษฎาชูเดชนะครับเป็นกัปตันทีมในเกมนี้ ดีกรีทีมชาติไทยเหมือนกันครับเจษฎาชูเดช ช่วงนี้พักเบรกนะครับก็มีเวลาให้ ได้เตรียมทีมนะครับสำหรับทีมชาติไทย ออกสตาร์ทมาครับไทยได้ประตูจังหวะนี้ครับนพดลโคเพิ่มทรัพย์นะครับซัดเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาทีสิบแปดนะครับ เล่นแบบ ไม่หยุดเวลานะครับ ราชนาวีมาได้ประตูตีเสมอครับจังหวะนี้ครับ พันธวัฒน์ธงชัยนะครับนาทีสิบเก้า หนึ่งหนึ่งครับ ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ลองยิงโอ้โห สุดยอดเลยครับสุทธิพรกัดเจริญครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับนาทียี่สิบสี่ครับลูกนี้ แกะเพสมาได้อะไรครับหนีมาวรุษหวังสมัยโอ้โหลากจากแดนตัวเองเข้ามาครับแล้วลองยิงเลยโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับจังหวะนี้ของวรุษหวังสมัย นาทีสี่สิบแปดครับ โอ้โหลากบอลมาจากแดนตัวเองนะครับแล้วก็โซโล่เดี่ยวเข้ามายิงครับสุดยอดจริงๆปีนี้ฟอร์มดีมากๆครับ ธนพลธนพลฉกมาอ้าวพลาดครับโดนตัดมาได้อัมพลคืน เฉลิมศรีครับเฉลิมศรีอ้าวจับบอลพลาดแล้วโดนจิ้มจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็นมณชัยสุโพนะครับ ทำประตูได้นาทีสี่สิบเก้า ราชนาวียังลุยครับแต่ว่าโดนตัดมาได้อัมพลศิลแก้วตัดมาครับจังหวะนี้นพดลนพดลโยกแล้วอ้าวทำเข้าประตูตัวเองครับ เป็นมณชัยนะครับคนที่ยิงประตูเมื่อสักครู่นี้ แล้วมาได้จุดโทษระยะสองครับวิภูษณะเปี่ยมสวัสดิ์ซัดเข้าไป จบเกมนะครับเป็นทีมชาติไทยเอาชนะราชนาวีไปสี่ประตูต่อสามแบบสุดมันเลยครับ เกมต่อมานะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับเกมนี้ลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกเลยครับได้บุลเลอร์เจริญวงศ์นะครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน นักเตะจากไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกติดกันมาหลายคนครับดาวรุ่งก็เยอะเลยทีเดียวนะครับใน การแข่งขันวันนี้ครับ ออกซ้ายมาไทยที่เหนือกว่าครับได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ สุทธิพรกัจเจริญครับ ประตูแรก วิกเตอร์ก็ได้เห็นทั้ง ดาวรุ่งแล้วก็ผู้เล่นที่จะใช้ในทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับดูครับวรุษยิงจังหวะนี้โอ้โหหมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตู จากนนทบุรีนะครับเมื่อสักครู่นี้ สองศูนย์ ครับ ธนพลเปิดเข้ามาชาร์จจังหวะนี้ได้ประตูครับนพดลโคเพิ่มทรัพย์นะครับ สามประตูต่อศูนย์เลยครับ ลุยขึ้นมาบ้างอ้าวเรามาได้ประตูจังหวะนี้ครับ ลูกยิงไกลนะครับเมื่อสักครู่ ลองอีกทีหนึ่งปัญญาบัวคำซัดเข้าไปครับติดบล็อกแล้วจะสวนอ้าวโดนตัดได้ครับยิงอีกทีก็ติด เบิร์นเข้ามาแปะจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ สิทธิชัยประสงค์สินนะครับ แล้วก็จบเกมครับหกประตูต่อสี่ครับเกมนี้ เกมที่สามนะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมครับเกมนี้บุกไปเยือนสมุทรสาครนะครับที่โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยครับ อุ่นเครื่องต่อเนื่องเลยครับสำหรับทีมชาติไทยสมุทรสาครก็มีตัวผู้เล่นติดทีมชาติสองคนนะครับสิทธิชัยชมบ้านแพ้แล้วก็ สิทธิชัยประสงค์สินครับ หนึ่งในผู้เล่นที่ฟอร์มดีของ สมุทรสาครเนี่ยมี สองสามคนนะครับ นอกจากสองคนที่ติดทีมชาติแล้วก็มีทั้ง เกียรติจงสถิตเสถียรนี่แหละครับหมายเลขสิบเก้ารวมไปถึงสุรัตน์แซ่อุยครับผู้รักษาประตู ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับปัญญาปัญญาดึงหนีมาครับ ปัญญาโดนเกี่ยวแล้วอ้าวนี่ครับแงะไม่ออกอะไรครับเกือบโดนตัดได้ลุยขึ้นมาจังหวะนี้อ้าวแล้วพลาดโดนเลยครับโอ้โหผู้การโด่งดังครับ เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วเป็นภูริโตสงเคราะห์นะครับซัดเข้าไป ให้สมุทรสาครเจ้าถิ่นนำ หนึ่งศูนย์ ครับแฟนบอลเยอะเลยทีเดียวนะครับเข้ามาชมเกมนี้ กองล่าดีดมาครับสิทธิชัยชมบ้านแพ้ว บอลมาถึง จังหวะนี้ครับสรศักดิ์ภูลจริตยิงอัดเข้ามาแล้วก็ตามซ้ำได้ครับวรบปานสมสวยนะครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมยังสนุกครับ เบิร์นขึ้นมาจังหวะนี้หลุดมาแล้วแล้วมีโอกาสดีดโอ้โหนิดเดียวครับ หลุดกรอบออกไปนะครับ ไทยมีโอกาสเหมือนกันครับจังหวะนี้ อัมพลให้มาที่พรเทพยิงยัดเข้ามาเลยครับโอ้สุรัตน์ปัดได้ แล้วก็จบเกมนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสนุกเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายด้วยไฮไลท์วันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับไทยพบกับเปดุส จากอินโดนีเซียนะครับ เกมนี้ก็อุ่นเครื่องพิเศษเลยครับก่อนที่จะเล่นนัดสุดท้ายกับ นครราชสีมาวีวันนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เปดุสเองก็เดินทางมาแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษในเมืองไทยนะครับ สี่เศร้าโดยมีวอลเลคริสเตียนครับสโมสรจากดิวิชั่นหนึ่งลงร่วมการแข่งขันด้วยถือเป็นการอุ่นเครื่องไปในตัวนะครับ เริ่มเกมมาไทยก็ครองบอลก่อนเลยครับ ชุดแรกเป็นธนพลมณีเพชรอัมพลศรีละแก้วนะครับวรุษหวังสมาแอลแล้วก็ทางด้านของผู้การโด่งดังครับ พยายามจะลุยครับธนพล โดนตัดมาได้นะครับจังหวะนี้เอาละครับเปดุส โยกหนีมาแล้วทะลุช่องจังหวะนี้อ้าวอัสมิงตาเล่ออกมาพลาดครับโดนฉกไปแล้วก็ ยิงประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อามี่ดีโน่เนี่ยครับ นาทีที่แปด โอ้โหช็อก แฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างไทยเลยครับและมาได้ประตูที่สองนะครับโอ้นำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ จากอาเดรียนย่านะครับนาทียี่สิบแปด ไทยลุยขึ้นมาครับก้องล่าพาบอลไปได้แล้วโดนอัดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหฟาวครับครั้งที่หกเป็นจุดโทษระยะสอง สิทธิชัยชมบ้านแพ้วครับซัดจังหวะนี้ด้วยซ้ายครับโอ้โหเต็มข้อเลยครับ ข้างถนัด ไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ เกมของไทยดีขึ้นนะครับใน ช่วงพีเรียดสุดท้าย สิทธิชัยจ่ายมานพดลเกี่ยวได้แล้วก็ซัดจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อสองนะครับ ตอนนี้โดนยิงไปแล้วครับ สามสอง นะครับและดูจังหวะนี้ครับหลุดเข้ามาวรุษวรุษชิปเข้าไปนพดลตั้งหัวโมงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ สามประตูต่อสามครับตีเสมออีกครั้งสำหรับไทย เบดุสโดนฉกเอาแล้วครับพลาดจังหวะนี้ธนพลทำชิ่งกันมาสิทธิชัยประสงค์ศิลป์ไหลมาให้แล้วก็แปง่ายๆครับธนพลมณีเพชร โอ้โห เป็นสี่ประตูต่อสามนะครับช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มแล้วนะครับ จบเกมเป็นทีมชาติไทยนะครับเอาชนะเปรุสไปสี่ประตูต่อสาม นั่นเป็นไฮไลท์และผลการแข่งขันนะครับของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้แปดสิงหาคมนะครับก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งสำหรับฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับหลังจากที่ให้เวลาชลบุรีบลูเวฟนะครับในการไปลุ้นชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ทำให้ทีมชาติมีเวลามากขึ้นด้วยยังไงติดตามกันได้ครับกับทุกๆเรื่องราวของวงการลูกหนังโตเล็กไทยนะครับ ก็จากกันไปแฟนฟุตซอลก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพจ Futsal Addict ครับเพื่อติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยในรอบวันและก็รอบสัปดาห์นะครับว่ามีอะไรขยับคืบหน้ากันบ้างวันนี้ผมกฤษณะพยุงครับและทีมงานทุกคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Oh my God, I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change, I cannot change, you never change, I would expect to bring this with the end. Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.